วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารอเนกนิทัศน์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันที่สอง โดยในวันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาวิทยาการจัดการ สาขาวิชารัฐศาสตร์ สาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หกพันเก้าร้อยสอง คนพร้อมกันนี้ได้พระราชทานเข็มทองคำตรีศรแก่ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นมหาวิทยาลัยเปิดที่ใช้ระบบการศึกษาทางไกล เปิดการเรียนการสอนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยใช้วิชาการศึกษาผ่านสื่อผสมต่างๆ ใน สิบสอง สาขาวิชา รวม แปดสิบแปด หลักสูตรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ทันต่อความต้องการของนักศึกษา ตลอดจนได้พัฒนาวิชาการและสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้มีการดำเนินงานด้านการวิจัย เพื่อสร้างองค์ความรู้สำหรับการพัฒนาประเทศ การวิจัยด้านการศึกษาทางไกล การวิจัยเพื่อการพัฒนาวิชาการและการเรียนการสอน พร้อมส่งเสริมและเผยแพร่ผลงานวิจัยนำผลการวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ดำเนินกิจกรรมความร่วมมือกับสถาบันต่างประเทศ และองค์กรการศึกษาระดับนานาชาติ เพื่อขยายและกระชับความสัมพันธ์ในด้านวิชาการ การเรียนรู้ และบริหารจัดการ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งประสบความสำเร็จและพัฒนาก้าวหน้าด้วยดี ปัจจุบันผู้สำเร็จการศึกษาทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมกว่า สี่แสนแปดหมื่น คน